โรยแกบ โดยรอบให้ หนาดินเขาร่วนซุยนะครับ เพื่อรักษาหนาดินไว้ นี่ครับผมรักษา หนาดินของเขาไว้ เพราะว่าถ้าเฮา บ่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับหนาดินก็สิแข็งแห้งเนาะครับผม นี่ครับเข้ามาโรยแกบไว้หลังจากนั้นเฮาก็สิมา โรยฝุ่นให้เขาจักหน่อยเนาะครับ บ่พอผัดจังไดครับนี่ หลายอยู่ครับเพีย ผักบุ้งเนาะครับ ไป ผัดกินเนาะครับ บำรุงสายตาครับนี่ ของดีมีประโยชน์อยู่หน้าบ้านเฮานะครับ ของดีที่มีประโยชน์ ผัดกิน แถมยัง ได้ประโยชน์บำรุงสายตานำ ต่อไปเฮาก็สิให้เขาปงแหนงออกมาอีกครับ เป็นหุ่น สองหุ่นสามขึ้นมาเนาะครับ สวัสดีครับ เพื่อนสุขุสุขคนครับผม ยามมื้อเช้านะครับ มองหาแนวกิน สิกินอิหยังดีเนาะครับบัดนี้ พอดีพอดีเนาะครับมาเห็น ผักบุ้งของเฮาเนาะครับ อยากกินผัดผักบุ้งครับบัดนี้ นี่ครับ บัดนี้ก็เลยว่าสิเก็บผักบุ้งนี่แหละครับ ไปเฮ็ดกินเนาะครับ ยามมื้อเช้า นี่ครับเฮาตัดออกให้เขา ให้เขาโป่งยอดโป่งแหนงขึ้นมาใหม่อีกเนาะครับ หุ่นต่อไปเฮาก็สิได้มาเก็บกินอีกครับ สุดก้อนนี้เฮาก็ ตัดออกไปแล้วหนึ่งหุ่นเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นหุ่นที่สองบัดนี้เฮาก็สิมาเอาออก เอาไปผัดกินอีกเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเฮาเอาออก ไปผัดกินเนาะครับ นี่ครับผม เพื่อให้เขา ปงแหนงปงยอดออกมาอีกนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้ย่างหลายเลยครับ แหนงหุ่นสองเนาะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเพื่อน ย่างหลายเลยครับ น่าจะพ่อพัดแล้วล่ะครับนี่ มื้อนี้ก็เลย มา เบิ่งผักของเฮานะครับ พ่อว่าเดี๋ยวไปผัดบ่บัดนี้ เต็มเต็มเลยครับ บ่พ่อผัดจังไดครับนี่ หลายอยู่ครับเพีย อันนี้ ก็จะเอาผักบุ้งเนาะครับ ไป ผัดกินเนาะครับ บำรุงสายตาครับนี่ ของดีมีประโยชน์อยู่หน้าบ้านเฮานะครับ ของดีที่มีประโยชน์ ผัดกิน แถมยัง ได้ประโยชน์บำรุงสายตานำวันนี้ก็สิได้ผักบุ้งเอาไปกินนะครับ ต่อไปเฮาก็สิให้เขา ปงแหนงออกมาอีกครับ เป็นหุ่น สองหุ่นสามขึ้นมาเนาะครับ นี่ครับเฮาเอาออกให้เขา ปงยอดขึ้นมาอีกเนาะครับ เพราะว่าหุ่นนี่เป็นหุ่นสองเนาะครับที่เฮามาเก็บนี่ วันนี้เฮาก็จะให้เขา ปงยอดออกมาอีก เพราะว่าได้เก็บกินเนาะครับ ลกหญ้าออกให้เขาก่อนครับ ลกหญ้าออกเขาจักหน่อยก่อน ใหญ่ขึ้นมากก็สิได้ มีแต่ผักบุ้งตัวนะครับ ลกหญ้าออกจักหน่อยก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็สิได้กิน ผักบุ้งอีกหุ่นที่สองที่สามไปอีกนะครับหุ่นที่สองเราเอาไปแล้วครับ นี่แหละครับ เป็นหุ่นที่สองวันนี้เราก็สิได้กินหุ่นที่สามเนาะครับบัดนี้ ก็สิกินหุ่นที่สามนะครับบัดนี้ ลกหญ้าออกให้เขาจักหน่อยก่อนนะครับ
หลังจากที่เฮาเก็บผักบุ้งออกไปแล้วนะครับบัดนี้เฮาก็สิมาบำรุงต้นจักหน่อยครับผม
ไปเราเอาไปเฮ็ดกินครับบัดนี้ หลายแล้วครับบัดนี้
เดี๋ยวเฮามา
เดี๋ยวหลายแล้วก็ไปเฮ็ดกินบัดนี้
บำรุงต้นผักบุ้งของเฮานะครับ เพื่อให้ได้เก็บกินแบบต่อเนื่องเนาะครับ
นี่ครับเพื่อนๆ นี่แหละครับเพื่อนๆเฮาเก็บกินผักบุ้งได้ แบบต่อเนื่องเนาะครับสองหุ่นสามหุ่นเนาะครับผมหลังจากที่เฮา ตัดออกไปแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาโรยแกบครับเพื่อนโรยแกบเพื่อบำรุงเขาให้ ดินนะครับร่วนซุยครับผม นี่ครับ โรยแกบนะครับรอบๆนะครับ โรยแกบไว้รอบๆให้เขา โป่งยอดโป่งแหนงขึ้นมาอีกเนาะครับผมเพื่อเฮาจะได้ เก็บกิน หุ่นต่อไปเนาะครับ นี่ครับ โรยแกบ โดยรอบให้ หนาดินเขาร่วนซุยเนาะครับเพื่อ รักษาหนาดินไว้ นี่ครับผมรักษา หนาดินของเขาไว้ เพราะว่าถ้าเฮา บ่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับหนาดินก็สิแข็งแห้งเนาะครับผม นี่ครับเข้ามาโรยแกบไว้หลังจากนั้นเฮาก็สิมา โรยฝุ่นให้เขาจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆ บัดนี้เราก็สิมา โรยฝุ่นให้เขา จักหน่อยเนาะครับ เพื่อ บำรุงลำต้น นี่ครับ แหนงต่อไปก็สิได้งามเนาะครับ แหนงสามแหนงแหนงสามแหนงสี่ก็สิได้ งามขึ้นเนาะครับเพื่อน โรยให้เขาจักหน่อยเนาะครับ โรยฝุ่น โรยแกบ เพื่อบำรุง ลำต้นแหนงต่อไปเนาะครับ นี่ครับผม โดยรอบเนาะครับ นี่ครับ หลังจากนี้เราก็มา รดน้ำให้เขาจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆรดน้ำให้เขาแหน่จักหน่อยเนาะครับ เพื่อที่เขาจะได้งามขึ้น เก็บกินผักบุ้งอีกหุ่นต่อไปนะครับ นี่ครับผมเพื่อน นี่เป็น วิธีที่เฮาสิเก็บกินผักบุ้งได้แบบต่อเนื่องหุ่นสองหุ่นสามไปเนาะครับผมหุ่นสี่หุ่นต่อไปเรื่อยๆเนาะครับผม การเก็บแล้วแล้วเฮาก็สิโรยแกบ โรยฝุ่น บำรุงให้เขานะครับผมเพื่อเขาสิได้แตกแหนงขึ้นมาใหม่อีกนะครับ นี่แหละครับผมเพื่อนๆวิธีปลูกผักแล้วเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้เก็บกินแบบ บ่หมดเป็นจักเทื่อเนาะครับผมเก็บกินเรื่อยๆเนาะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ